ตั้งกล้องไว้เด้อพี่น้องเก็บผักสะเดา เก็บมาจักกำนึงโอ้ตั้งกล้องก็ตั้งบักไกล มันหกจักสิตั้งจังไดล่ะพี่น้อง สิเอาจักอัน กำนึงเนาะจ้ะเนาะเอาไปลวกแจ่ว เข้าป่าน่ะมันบ่มีหรอกว่าสิบ่ได้ ก็จักสิได้อีหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ผักสะเดาเฮา เห็นบ่ นี่ นี่จ้ะพี่น้องผักสะเดา สะเดาฝรั่งจ้ะ โอ้ยยอดมันงามกระโดดไปเอาอีกสักจักหน้อย ลมลื่นดีคักพี่น้องฟังเสียงนกโอ้ยม่วน เลิกงานตอนแรกว่าสิขับรถกลับบ้านเลยว่าซะโอ้ยอัน มันสิเข้าป่าได้มาฮ้อนกระเดียกกระดอแท้ว่าซั่น ฮ้อนคักฮ้อนแน่ว่าซั่นฮ้อนตอนแรกสิกลับบ้านเด้อพี่น้องสองจิตสองใจ บอกว่าอุ้ย ถ้าเข้าบ้านแล้วก็บ่อยากออกพี่น้อง ถ้าเข้าบ้านแล้วก็บ่อยากออกเด้ ก็เลยตัดสินใจขับรถมาเข้าป่า บ่ฮ้อนแล้วพี่น้องรู้สึกว่าสิเย็นๆด้วยซ้ำไปพอดีจ้ะ บ่หนาวบ่ฮ้อนกำลังดีเลย ใส่เสื้ออันกันหนาว อัน เสื้อกันหนาวอัน ซัมเมอร์มาเนาะ ก็ พอดีพี่น้องพอดีเลยจ้ะ ไปกันต่อจ้ะพี่น้อง นี่หนทางที่เฮาสิไป ปกติริมตะคองนี่น้ำนี่ มันสิเต็มเลยพี่น้องนี่ ไปนี่ลำตะคองนี่เห็นบ่ มันสิมีแต่น้ำอันนี้เด้อเด้นี่ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเอาใหม่มานี่ บ่อนที่สิขามเนาะ บ่อนขาม มันเป็นไม้นะพี่อ้อย มันเป็นน้ำนะพี่น้อง ริมตะคอง ไปนะไหลไหลไปพุ่น ปีนี้เดนมาร์กแห้งแล้งจ้ะพี่น้อง บ่มีฝน แต่ว่า กรมอุตุเพิ่นน่ะว่า อันมื้ออื่นนี่ล่ะสิมีฝน ฝนเริ่ม ฝนตั้งแต่พรุ่งนี้ เริ่ม ตั้งแต่มื้ออื่นจนว่าฮอดวันจันทร์ว่าซั่น เปิดเบิ่งต้นไม้ต้นนี้พี่น้องเปิด เปิดกิ่งก้านสาขามันใหญ่กระเดียวกระโดดให้เปิดพี่น้องเบิ่งเลย เบิ่งจนสุดลูกหูลูกตา สูงเสียดฟ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ต้นไม้บ้านเพิ่นมันงามกระเดียวกระโดดให้ ตอนที่อันหน้าหนาว winter น่ะนะ มีแต่กลางเด้อพี่น้องบ่มีใบจักใบ เบิ่งเลยตอนนี้นะ มาเบิ่งตอนนั้นนะมันมีแต่กลางคือคือต้นไม้ตายนี่นะพี่น้อง เบิ่งมาตอนนี้เนาะ ตอนนี้เบิ่งเลยป๊าด สวยงามตามธรรมชาติ นี่ละจ้ะ เอ้าบ่มีผักบ่มีหญ้าให้เก็บก็เก็บบรรยากาศนี่แหละมาฝากพี่ตอนน้องเฮา นี่จ้ะ อืม สิไปหาเพลงม่วนๆมาเปิดใส่ โอ้ยงามคักพี่น้องเลย สะอ่อนเด้ แก่หมดแล้วกระเทียม ยอดกระเทียม อันนี้ อันนี้ดอกฟันสิงโตนะคะอันนี้เขาแก่แล้วเนี่ยอันนี้ มันเป็นมั่วๆอย่างนั้นป่ะ นี่ จ้ะ โอ้ยงามค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันแก่มันเฒ่าเลยเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นบักอันต้นมักตำแย่ฝรั่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าสรรพคุณเพิ่นหลายหลาย และที่สำคัญค่ะ อันนี้ว่าตามเขาเด้อพี่น้อง มาดามว่าตามเพิ่นเด้อ ที่สำคัญน่ะต้านมะเร็ง พี่น้องที่สำคัญต้านมะเร็ง นี่เบิ่งในต้นเพิ่น งามงามมีแต่ต้นอ้วข่อยบ่เคยเก็บกินแต่ข่อยก็อยากสิลองเบิ่งจักเทื่อแต่เกลียด เกลียดตรงที่ว่ามันตอดนะพี่น้องมันตอดเจ็บ ทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งคันนี่ ข่อยเลยแบบ มื่นมันมันใส่มัน แต่เพิ่นว่าสรรพคุณเขานี่สุดยอดจริงๆพี่น้องจ๋า สรรพคุณเขานี่ อือหือ บ่อยากพาก เขาบอกว่าอันเนี่ยฝรั่งเพิ่นก็นิยมกินเด้อพี่น้อง สรรพคุณเขาเยอะมาก ฝรั่งบางคนนี่ถึงขั้นแบบเอาไปตากแห้งเอาไปอบ แล้วก็ทำเป็นกินน้ำชาเลยนะคะ พี่น้อง เป็นน้ำชาเลยนะคะ แต่ว่าข่อยบ่กินข่อยซังมันตอด แต่ว่าอันนี้มันมันงามอีหลีพี่น้อง มันสวยมากสวยจริงๆเบิ่งเป็นดงเป็นป่าเลย ถ้ามันบ่ตอดถ้ามันบ่อันนี้ก็สิสิเก็บเบิ่งอยู่ดอก อืมคนไทยเฮาก็เก็บไปเพราะว่าแกงอ่อมแกงอ่อมนี่สุดยอดแซ่บอีหลีว่าซั่นลวกจิ้มน้ำพริก แต่ลวกจิ้มน้ำพริกเอาไปลวกไปแล้ว แกงไปแล้ว เขาจะไม่ตอดเขาจะไม่คันเขาจะแบบโอ้โหแซ่บว่าซั่นว่าตามเพิ่นเนาะมาดามบ่เคยกิน มันตอดข่อยข่อยก็ ศูนย์ขึ้นแล้วเด้ นี่จ้ะยอดฮอป ยอดใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้อง นี่ที่เพิ่นพาเก็บเนาะ นี่เพิ่นมายอดฮอปพุ่น โอ้ยนี่นี่นี่ พุ่น ยอดฮอปพี่น้อง หลายคัก ปาดมีแต่ยอดใหญ่ๆ มีแต่ยอดใหญ่ๆอ้วๆเลยพี่น้อง นี่ยอดฮอป โอ้ยเบิ่งไกลๆโอ้ยเบิ่งไหน ปาดวิวคืองามแท้พี่น้อง นี่ยอดฮอป นี่จ้ะพี่น้อง มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบาย ดู อันนี่ พี่น้องเบิ่ง ตีนตุ๊กแก มันคือใหญ่กระเดียกระโดดเลย ยอดใหญ่ๆอวบๆเลย อืมอยากเก็บเด้ เบิ่งเนี่ย พี่น้องจ๋า อยากเก็บเด้ แต่ว่าคนมันคนมันเพ่นพ่านพี่น้องคนเพ่นพ่านถ้าเก็บไปเดี๋ยวก็มาถามเก็บไปยังกินได้อยู่บ่ของฉันนั่นสิขอเบื่อรำคาญฝรั่ง อันนี้ก็ยังถามมาจะถ่ายหยังโอ้ถ่ายธรรมชาติว่าซั่นดอก เจ้าถ่ายหยังถ่ายธรรมชาติ นะจ๊ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง มื้อนี้ก็มีแต่บรรยากาศมาฝากพี่ต่อน้องจ้ะพี่น้องจ้าบรรยากาศช่วง บ่ายสองโมง บ่ายสองโมงห้าสิบ เลิกงานแล้วเข้าป่า บ่ได้ผัก มีสีใบไปกินดอกพี่น้อง ได้แต่บรรยากาศ ธรรมชาติสวยๆ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ค่ะคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ ไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบอยู่ที่ยอดฮอปนะคะ ยอดฮอปสวยๆจ้ะพี่น้อง กับท้องฟ้าที่สดใส พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ บ๊ายบาย